ท่านนายอำเภอเมืองจันทร์ครับท่านสราวุธทรงโฉมครับ ผู้แทนจาก
ไม่ส่งผลกระทบต่อสังคม 3. วาระจังหวัดศรีสะเกษ 10+1 ในวาระการป้องกันตระหนักรู้ถึงปัญหาและความจำเป็นในการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาที่สามารถจัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการชุมชนเข้มแข็งระดับอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดระดับอำเภอ อันเป็นเครื่องมือสำคัญในการสนับสนุนงานภาคีที่เกี่ยวข้อง และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับอำเภอรุ่นที่ 1 ขึ้นในระหว่างวันอังคารที่ 1 ถึงอำเภอขุนหาญอำเภอปรางกู่จาก ศูนย์ อำนวย
ต่อท่านประธานในพิธีในการปิดอบรมครับเรียนเชิญครับ
ถอดแมสถอดแมสได้ครับถอดแมสวรจักรขันทอง ขึ้นไปเลยครับ มนตรี ชวนฝันศรีสุข นาทชา ร้อยตำรวจเอกอาทิตย์อุทัยทองศรี ณัฐนิชาสม สิริ ณัฐพงษ์เงาศรี สิบตำรวจโท ดาบตำรวจจิรพัฒน์ทิชาธนพัฒน์ ทองทวี นี ศรีหบุตร สายชนจันทา บุญทัน สิริกร พันตำรวจเอกประเสริฐศักดิ์ศรีชัย
วิทยากรครูขอนะฮะที่ ถือว่าจะต้องมีบทบาทในการที่จะ รับไม้ผลัดต่อไปนะครับในการที่จะนำไปเข้าสู่เส้นชัยในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทีนี้ไม่กล้าเข้ามาเลย พี่ก็อาจจะเปี้ยงมือลงนะ
นะครับขออภัยทาง ผู้แทนปปส.ภาค 3ด้วยนะครับสักครู่ ก็อยากจะเรียนท่านทั้งหลายนะฮะก็คงจะไม่ได้ใช้เวลามากเนื่องจากว่า
รู้เลยมันสั่นอยู่แล้วไม่พูดก็สั่น
มันเหมือนเครื่องจะลงแล้วนะครับถ้านกแอร์จะลงอยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับหรืออาศัยปัญหานี้เป็นปัญหาที่พวก เรารับทราบรับรู้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็เข้าใจบริบทนะครับ อันอาจจะไม่ต้องกล่าวสาธยายอะไรมากนะครับ เมื่อเรามีปัญหาร่วมกันเนี่ย เราจะพัฒนาระบบในการที่จะสู้กับปัญหานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยแค่เราเห็นปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ย นานเกินไป แข่งกันกับเขาในวิธีการต่างๆนะครับทำงานกันทุกสาขาทุกแขนงอะไรต่างๆนานา มันก็จะไปกองรวมกันอยู่ที่ชุมชน อยู่ที่หมู่บ้าน การที่ทำในเรื่องของกระบวนการชุมชนเนี่ยเหมือนกับการทำงานกับป่า นะฮะ คำว่าเราไปปลูกป่าเนี่ย ปลูกมะละกอต้นหนึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าไปปลูกป่า แต่ปลูก 3-4
ปี โอ้เป็นตาแล้วอยู่ดอกกันงานนี่ ฝากนำแหน่เด้อ